เดี๋ยวคุณไปดูดิป้ายเขาเขียนอะไรครับ
เสด็จพระราชสมภพเกิดเมื่อวันที่5 เดือน
อ๋อนี่เหมือนเป็น
เป็นประวัติของท่าน
พระราชประวัตินะครับ
อืม
น่าจะโดยย่อครับ
อืม
นี่นะครับเป็นประวัติโดยย่อแต่ว่าอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่า
อืม
เนี่ย มีรูปเคารพอันเนี้ยเท่านั้นเลยที่ผมเห็นว่า
ใช่เป็นที่เดียวเลยที่ผมเห็นด้วยซ้ำ
ที่
คือไม่รู้ว่าเป็นที่เดียวในเมืองไทยหรือเปล่าแต่เป็นที่แรกที่เราเห็นแล้วกันว่าเป็นรูปเคารพ
ใช่ใช่
พระเจ้าตากในลุคนี้
ใช่ลุกเชื้อสายจีนนะพูดง่ายๆครับ
ลุค ลุคจีนอะลุคจีนๆหน่อย
ก็อย่างที่บอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าใครอยู่ใกล้วัดสุวรรณารามหรือว่าอยากจะมา สักการะพระเจ้าตาก
บอก
ในอีกลุคหนึ่งที่แบบว่าอาจจะเคยได้ยินกันมาว่าเป็นเชื้อสายจีนแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงผมว่าอันนี้ก็ใกล้เคียงที่สุดแหละ
อืม จะอันนี้คือเราไม่มีถูกไม่ผิดนะมันอาจจะเป็นรูปในจินตนาการของศิลปินที่เป็นคนปั้นอ่ะ
ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าเป็นศิลปินจีนแน่นอนอ่ะถึงจะ
ออกทรงนี้
ออกทรงนี้อ่ะ
ไทยก็ได้ครับแต่ว่าคือ
ถ้าไทยก็ส่วนใหญ่จะออกทรงนี้ไง
อันนี้เป็นเขาเรียกในอุดมคติ
อืม
อันนั้นก็จะเป็นแบบจีน
ก็น่าจะถมตาให้ดูดำหน่อยนะถมตาขาวนี่มันดูน่ากลัวนะ อืม
ไหน
<laughs> ดูนี่ หรือว่าทาสีเนื้อหรืออะไรดีไหม
เดี๋ยวผมเข้าไปดูใกล้ๆครับ
น่ากลัวนะคือดู <laughs> คือน่ากลัวกับน่าเกรงขามมันคนละความหมายกันนะ คุณต้องนึกออกไหม
ครับ
เขาอาจจะทำให้ต้องการให้ดูน่าเกรงขามอะผมว่ามันดูน่ากลัว
นี่แหละครับพระเจ้าตาก ในสองลุคครับ
ครับ ว้า มาจีนไทยก็กากินังครับ
ใช่ครับ
เห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าสายสัมพันธ์จีนไทยมีมาตั้งนานแล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วคุณคิดดูดิในยุคสมัยนั้นน่ะให้คนต่างชาติมาเป็นกษัตริย์อ่ะ
เออ
เขาคิดกันยังไงนะคนผู้คนนะตอนนั้นเนี่ยเขาจะมีการแอนตี้มีอะไรกันหรือเปล่า
ก็อาจเขาเรียกว่าเป็นการเขาเรียกอะไรยอมรับในฝีมือท่านอาจจะเก่ง่ฉกาจเรื่องการรบ
เออ ใช ใช่
นี่แหละครับวัดสุวรรณารามวรวิหารครับ
ครับ
มาสักการะพระเจ้าตากในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นวัดสุวรรณารามยุคปัจจุบันที่มีโอ้พญานาคเยอะ
คุณนี่ต้องมีเหน็บ โอเคครับ
<laughs> ครับผม